เฮ้ยพี่บอย อ้าวนี่พี่กินด้วยป่ะ พี่กิน พี่กิน
ว่า
เล่น MV กัน
อะไร
ผมว่าเราต้องเล่น MV แล้วอ่ะ
ไอ้มีอะไรไหน
นี่ไง เฮ้ยยิงกูทำเหี้ยอะไรแล้ว เดี๋ยวผมเกริ่นให้เราคือสองพี่น้องที่แบบตามหาพี่ชายคนโตที่เสียสละชีวิตเพื่อเราแต่เราไม่รู้นะว่าเขาตายแล้ว ทำไมกันนะ ถนนเส้นนี้ที่เคยเดินผ่านมาปกติจะวิ่งเล่นกัน3 คน แต่นี้ก็เหลือกันเพียงสองพี่น้อง พี่กิน พี่คิดถึงพี่ใหญ่ไหม ตอนนี้พี่ใหญ่ ออกไปหางานทำในตัวเมือง ดูนั่นสิ พี่ใหญ่ทิ้งรถเต้าหู้ไว้ให้เราด้วยอ่ะ เราต้องเป็นรถเต้าหู้แล้วล่ะ
อย่างนั้นเหรอน้องชายเดี๋ยวพี่เล่นให้ เห็นมึงเหงาอ่ะเออเล่นให้อย่างนั้นเหรอน้องชาย
ครับพี่ลอง พี่ชายที่ เข้าเมืองหาเงินให้เราเราที่เป็นแค่ยาจก เก็บแอปเปิลตามต้นไม้กิน ผมคิดถึงเขาเหลือเกิน
แต่รถคันนี้ เราจะต้องขับรถเราจะต้องขับเต้าหู้ไปส่งนะ
ไปส่งเต้าหู้เหรอ
เชื่อรถมันโคตรแรงเลยว่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึก ไม่ดีเลยกับพี่ใหญ่ ใจผม สั่นไหว
ไม่เป็นไรหรอกนะน้องชาย ยังไงเดี๋ยวพี่ใหญ่เขาก็กลับมานะ
หรือว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ใหญ่ ดูสิ
มองโลกในแง่ดีบ้างไหมซี่ พี่ใหญ่ของเราอะแข็งแรงอยู่แล้ว
แต่พี่ใหญ่ไม่ได้กลับมา5 เดือนแล้วนะพี่รอง
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะดูแลนายเอง
แต่มันจะมีแค่เราสอง
เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ผมคิดถึงพี่ใหญ่
ไม่กูเหยียบตีนมึงอยู่
ก็มันทำไมเจ็บนิ้วโป้งตีน อ้าวจะตามพี่ใหญ่ไปแล้วเนี่ย โอ้ยเมืองนี้รถเยอะวะเราจองเลยพี่เมืองนี้ ที่เราโคตรเยอะเลย
ไอ้เกมมึงรู้ได้คนเดียวนะไอ้เกมกูบอกก่อน
แล้วยิงไปทั่วเลยนะตัวเนี้ย
มึงเคยมาได้คนเดียวนะคันเนี้ย
โฮแซนอ่ะ
โฮเซน 7K ตึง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 
สะพานนี้ ตอนที่เราข้ามจากตัวเมือง เพื่อมา กลับบ้านเกิด
เอาอีกแล้วน้องชายกูขยันด้วย
<laughs> รับกูด้วยพี่ลอง พี่จำได้ไหมตอนที่พี่ใหญ่มาส่งเราตอนเราเป็นเด็ก
พี่จำได้ทุกเรื่องแหละที่น้องเล่า
ๆ <laughs> เฮ้ยมีคน
ได้อยู่แล้วครับน้อง
ได้อยู่แล้วอะครับน้อง
ได้เสมอได้เสมอ มาดิ
มันโดดหนีไปแล้ว
เฮ้ยหลังยิง
เฮ้ยฉันบนหัวแตกฉันบนหัวแตกโอ้ยระเบิดของกู
นะระวัง โอ้ยจะตาย เฮ้ย หลังคาฟ้าโอเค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 เอาให้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ไปหลังคาฟ้า น็อก
ขาน็อกหัว
ราคาตรงข้ามราคาตรงข้าม
ชั้นสองไม่ใช่หลังคาเพื่อนชั้นสอง
เออนั่นแหละชั้นสองพูดผิดไอ้โบนิ่งไว้ก่อนนะ เจ็บมากเจ็บมากชั้นสองอะมากเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยขวาใกล้กูบันไดมันขึ้นมายังไงวะไอ้เหี้ยมีบันไดขึ้นด้วยสัตว์ไม่รู้ทาง เฮ้ยเอาทางกูแล้วช่วยกูด้วยดิช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยขาดนัดเดียว ไอ้เหี้ยกูยิงว่า
โอ้ยกูไม่ได้ยินดีเลย
ขาดนัดเดียวเป็ดขาดนัดเดียว
มันอยู่ไหนวะ แล้วโวยวายแม่งกูไม่รู้เลยมันอยู่ไหนเนี่ย
ขาดนัดเดียวเลยเมื่อกี้ที่กูยิงอะแบบนัดเดียวจริงๆอะ
เมื่อกี้กูเลยกาดมั่วนะไงแต่ยาตยานกู
ไปโล่งๆเลย
น้องเล็ก
ว่าไงครับ
พี่เจอพี่ใหญ่แล้วว่ะขึ้นมาหาพี่สิ
ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นมาบนหลังคาสิ
ติ๊กเลย
เดี๋ยวพี่จะพาไปดู
ผมจะ ไปหาพี่ใหญ่ติ๊กเลย
ตรงนี้มาร์คหนึ่ง
มาร์กหนึ่ง
ใช่เลยน้องเล็กขับไปแล้วน้องเล็กก็เจอยืนอยู่กลางทุ่ง
โอ้ยเชี่ย ฮะยืนอยู่กลางทุ่ง
เร็วๆดิ มาร์คหนึ่งขับไปเลยยืนอยู่กลางทุ่งน้องเล็กเห็นหรือยัง
หุ่นไล่กาเหรอ
กลางแขนสองข้าง
เพิ่งรู้ตัวก็สายไปแล้ว
โห เดี๋ยวนี้พี่ใหญ่รับจ็อบเลยนี่นะรับจ็อบเหนื่อยเลยอย่างเงี้ย แดดที่เผา มืด มืด
แสนแสน
เฮ้ย
เลยว่ะน้อง
ล
ลา
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมดูเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆมันน่าจะมีมั้งเดี๋ยวดูให้ไม่
า
สิบล้าน
แน่ใจ
ลาย โอ้ยมันยิงกูแล้ว
ล้า น